สวัสดีครับพ่อจ้ำครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดี
บ่พ้อกันโดน
โอ้ <laughs>
ตั้งแต่พ้อกันตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะพ่อจ้ำเนาะ
ครับหลายเดือนแล้วเนาะ
ครับหลายเดือน
ถามข่าวหาอยู่ไปจั่งใดน้อว่าซั่น
จากปีเก่าจนฮอดปีใหม่
อืม
ฮอดสิกลางปีแล้ว
เพิ่นไปเที่ยวเมืองนอก
ครับอยู่ดีสำบายอยู่ตัวพ่อจ้ำก็ได้
ก็อยู่ดีสำบายอยู่คือเก่านั่นล่ะ
โชคหมานร่ำรวยคือเก่า
ก็แนวบ่ซื้อตั้งแต่พู้นล่ะแต่เซาซื้อโดนแล้วคันแม่นซื้อมันก็สิได้อยู่นั่นล่ะ
คันมันซื้อก็สิถูกอยู่ที่พ่อจ้ำ
เพราะว่ามันก็ถูกมาเรื่อยๆอยู่ ก็เขียนไว้คุเที่ยนั่นล่ะ
ครับ
แต่ละงวดละงวด
เขียนไว้อยู่ติ
อืม
ว่างวดใดเข้างวดใดบ่เข้าติ
เออแม่นเรียงไว้อยู่
ส่วนมากเป็นเลขหยังพ่อจ้ำ
อันห่าลางเที่ยก็เรียกเพิ่นมาบอกเป็นตัวห่าลางเที่ยก็ฝันจั่งซี้นะ ฝั
งานลางเที่ยเป็นเลขปู่บ่
นเป็นปัญหา จักมันปู่หยังมันหลายอั่นองค์โพดอยู่ในเรือนก็ได้
ครับ
เป็นร้อยๆ200 300องค์อยู่ในอั่นห้องพระ <laughs> เออ
ครับ ในห้องพระหลายโพดติ
หลายโพด จักมันองค์ใดบอกแท้จั่งซี้
แต่ว่าเฮ็ดมาเรื่อยอยู่ติ
ก็มาเรื่อยอยู่
เทิงปู่เนาะ
เออมันจัก
ปู่ตาก็มีติ
หลายปู่จักปู่ใดแหน่ แต่ว่างวดนี้ฝันแปลกๆอยู่ดอก ฝันเป็นตาทรงคืออยู่
งวดนี้ติพ่อจ้ำ
แม่น แต่ว่าผู้มาบอกเป็นตัวก็มีแต่ว่าอั่นฝันเป็นหากันมี
ครับ
งวดนี้
ฝันว่าอย่างไรพอ
ฝันว่า
ครับ
จักไปไสเนาะเป็นทุ่งเป็นลำน้ำไปจั่งซี้นะ ก็เลยไป มันไปพ้อปลาหลายหลายอยู่ในหั้นน่ะ
ครับ
ปลา ก็เลยจับเอา ปลา จับเอาปลาได้สามตัวแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ก็เลยย่างไป อีกเดะบัดนี้ ไปพ้อผู้หนึ่ง ว่าอยากได้ปลาสิเอาให้แกสามตัวน่ะเป็นปลาเข็ง แกว่าบ่เอาเดะว่าซั่นคันสามตัวน่ะว่าซั่น คันสี่ห้าตัวจั่งสิเอานำอยู่ว่าซั่นแกว่า
อืมสี่หาตัวจังสิเอา
สี่ห้าตัวก็สิเอาให้สามตัวนี่บ่เอาว่าซั่น
ครับ
ว่ามันน้อยบ่
ว่ามันน้อย คันสี่ห้าตัวนี่เอาอยู่ดอก จักสิบอกเลขคือหยังมันแนวความฝันเนาะ
ครับ
ครับ
มันก็เลยย่างเอาปลาให้ผู้นั้นแล้วแม่นบ่ ย่างไปพ้อ สิแม่นพญานาคบัดนี้ ตัวใหญ่นี่ใหญ่กว่าเสาเรือนส่ำกันแท้นาพู้นล่ะ
ในฝันบ่พ่อจ้ำ
บุ้ย
ในความฝันเนี่ยตอนเอาปลาให้เขาแล้วนะ
ครับ
ย่างไปว่าโอ้ยว่าซั่นได้จั่งใดคือมาลัดทางกันว่าซั่นว่าเว้า กับอันงูกับพญานาคน่ะ
ครับ
มันละมื่นตามงกวงเบิ่งอยู่บ่ มีสองตัวดิบัดบ่แม่นตัวเดียวดิ แม่กับลูกว่าซั่น
ครับพญานาค
พญานาคแม่กับลูก
อ๋อครับ
แต่ว่าตัวแม่นั่นใหญ่คักตัวลูกมันบ่ใหญ่ปานใดดอกเพียงเคิงตัวแม่นี่ล่ะ
ครับ
มันเลยยกคอขึ้นบัดนี้ ยกคอขึ้นก็เลยเต้นควมไปนะ
อืม
เต้นควมพญานาคไป
โอ้ฝันแปลกตัวนี้
มาลัดทางไว้นะ ที่แรกมันมื่นตามาเมาอยู่หวยสิไปได้บ่ว่าซั่นในความฝันน่ะ คือมาลัดทางกันคือเป็นตาย้านแต่เห็นนี่ว่าซั่น แต่ว่าตัวลูกนี่เกี่ยวกันอยู่ดิเกี่ยวกันกับแม่อยู่
อืม
ครับ
ตัวลูกพญานาค
โอ้ฝันเห็นพญานาค
ตัวใหญ่
บ่ได้มาเฮ็ดหยังคนบ่
โดนบ่โดนแล้วดิ
ครับ
บ่ฝันเห็นเพิ่น
ครับ
เพราะว่าอยู่ในห้องมันก็มีอันพญานาคมีเทิงมัน
ครับ
มีหลายอย่างอยู่
วันเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่ครับพ่อ
ก็จังว่าแล้วมันก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
แต่ว่ายามนอนยามกราบไหว้ก็ ปรารถนาอยู่ดอกว่า ให้อยู่ดีมีแรงให้อยู่ดีสำบายถ้ามีโชคมีลาภบันดลบันดาลก็เว้าไปอยู่ดอกว่าตาม
ครับ
ความเฮานอนเนาะ
ครับ
เพิ่นสิบอกเลขก็บ่รู้จัก
บ่แน่เด้เนาะ อันนี้พ่อจำ คิดว่าคันสิแปลเป็นตัวเลขได้บ่พ่อจำนี่
แต่ว่าก่อนสิฝันเห็นพญานาคมี ฝันก่อนนั้นก็มีนี่
ครับ
อืม
ฝันต่องวด
โอ
อันนี้เว้าพื้นฝันบัดสุดท้ายคือพญานาคเนาะ
้
โอ้ครับ
ครับ
ตอน
พญานาคสุดท้าย
ต่องวดฝัน ว่าผู้เฒ่าผู้หนึ่งมาบอกอยู่
บอกเป็นตัวเริ่มบ่พ่อจำ
บอกเป็นตัว
อืม
495 594ว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้มาบอกกับมา
495
มาบอกเป็นตัว
ครับ
495 594 บ่บ่ได้เว้าหยังเราบ่ได้ถามกันอิหยัง
บ่ได้เว้าหยังหลายแม่นบ่ครับ ครับ
อันนี้ต่องวดบ่พ่อจำ
อ๋อ
ต่องวด
ครับ
เพิ่นพญานาคมาฝันทีหลังดอก
ครับ
ตัวใดก็พอ
เพิ่นสิบอกกันเก้าก่อนเก้าแล้วก็มาสี่หาจั่งซี้นะ
เก้า เก้า
เพิ่นขึ้นเก้าก่อน
อ๋อสี่ห้า
945
เฮาสับเอาก็ได้จั่งซี้นะ
อืม
มันสับบ่เนาะ
ครับ สับเอาทางเที่ยมันทางเที่ยสับเอาก็มี
ในเลขสี่ตัวนี่เนาะครับพ่อ
มีเท่านี้แหละอันในฝันก็ได้
เกี่ยวกันบ่กับพญานาค
ย้านเกี่ยวอยู่ ย้านเกี่ยวกันอยู่เพราะว่าฝันไล่เลี่ยกันคืนสองคืนจั่งซี้นะ
อื มที่ฝันเห็นพญานาคนี่ตีเป็นตัวเลขบ่พอ
ว่ามันเป็นสองตัวสิว่ามัน72บ่จั่งใดในความคิดนี่
ครับ
ในความคิดติ
ในความคิดเจ้าของว่า
ในความอ๋อ
พญานาคก็เป็นเจ็ดเนาะ
เป็นเจ็ดมันบาดนี้มีสองตัวบาดแม่กับลูกบัดนี้
นึก
คิดว่าเอาซื่อๆที่นี่
945เนาะพ่อจำเนาะ
945ตัวเพิ่นบอก แต่ว่าเก้า
ผู้เฒ่าบอก
945มันมาตรงกันกับอันผู้เอาปลาให้เขาบัดนี้ เขาว่าอยาก4-5ตัวค่อยสิเอาจั่งซี้นะ
อืม
ครับมันมาตรงกับความฝันอีกเนาะ
มาตรงกับ ฝันคืออัน ฝันคนละมื้อแต่ว่ามาตรงกับตัวนี้อีกจั่งซี้นะ
ให้ว่า945กับ 72นี่เนาะ945เฮาก็ตัดให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนี่
อืม เพิ่นสิแปลว่าจั่งใดพญานาคนี่แต่ว่าตัวใหญ่คักอีหลีเดะ นอนขวางครึ่งหนึ่งขวางทาง
พญานาคพอตีเป็น เก้า
บ่เก้ากับเจ็ดนี่ล่ะคิดว่า
โอ้ บ่เก้ากับเจ็ด
คิดในใจว่า
72
เพราะมันเป็น
92เป็นจั่งซี้บ่พ่อ
เพราะว่ามันเป็นสองตัวเนาะแม่กับลูก
ครับ
ก็สิแปลได้7292 เนาะ
ก็ สิเท่านี้ตั่ว เพิ่นก็บ่ว่าบ่บอกเราจั่งซี้นะ พญานาคมืนตามอๆเบิ่งเราอยู่
ตามที่ลัทธิพอเคยฝันนี่เคยฝันเห็นจักเที่ยบ่ครับพญานาค
โอ้ยฝันเห็นเรื่อยอยู่
บัดนี้
โดนๆค่อยฝัน
พอครับพอตีเป็นตัวใดครับมันออกเป็นเจ็ดบ่
เป็นเจ็ด โดยมากสิเป็นเจ็ด
แม่นเก้าแม่นบ่ครับ
บ่
อืม
โดยมากสิเป็นเจ็ด
ครับ72เนาะ
เมื่อเพิ่นสิ ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิตีไปตัวใดก็แล้วแต่เพิ่น
ครับอ๋อ แล้วแต่ ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะครับเนาะ
แต่ว่าตามฝันแต่เก่ามันคือเคยเป็นเจ็ดจังซี้นะ
ให้เป็น7
เคยเป็นเจ็ด แต่ว่า ฝันกูเที่ยฝันเห็นตัวเดียวพญานาคน่ะ
อันนี้ฝันเห็นสอง
อันนี้มีสองตัวบัดนี้
อืม
นอนเกี่ยวกันกับลูกอยู่จังซี้นะ โอ้หูเมียขึ้นมาก็ดีใจเพราะว่าฝันเคยฝันเห็นเพิ่นอยู่เรื่อยอยู่
ครับ
โดนๆค่อยฝันเทื่อหนึ่งนี่ ฝันปีละเที่ยสองเที่ยหนึ่งฝันเห็นพญานาค
ครับ
ถ้าฝันเห็นพญานาคนี่ สิโชคสิถูกเลขถูกเบอร์แม่นบ่ครับพ่อ
ก็แม่นจั่งซั้นแต่เก่าน่ะ
แต่ว่า
ครับ
แต่เก่ามันก็มีคนมาดอนปู่เพิ่นก็สิโชคจั่งซี้นะความหมาย
อ๋อครับ
ตามแต่เก่า
สิตีเป็นเก้าไว้นำอยู่ดอก
เอาเก้านำบ่ว่า
ตีแปลไปนอก
92
ตีเป็น92นำเพราะว่าหาลางคนสิแปลเป็น
อืม
หาลางคนเพิ่นก็แปลเป็น แปลพญานาคเป็นเก้าเนาะ
เจ็ดบ่ อืม แล้วแต่เพิ่นสิแปลไปเนาะ
9กับ7แล้วแต่พี่น้อง FC แต่ว่าพศก็แปลไว้ให้นำอยู่เด้อครับ
พ่อจ่ำคิดมักตัวใดหลาย945กับ72 92นี่ครับ
ก็ ในใจก็มักเจ็ด
มักเจ็ด
มัก 7
มักเจ็ดมักสองจั่งซี้ล่ะ
มัก7 มัก 2
72 เนาะครับเนาะ
มักเจ็ดสอง
เนาะ ขีดเส้นใต้72
แต่ว่าหั้นบ่ซื้อดอกพ่อย้ำก็ได้
ครับ
แต่ว่าบอกลูกอยู่ลูกกัน
เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ผู้อยู่บ้านน้อยอยู่พุ่นอยู่ลูกสาวอยู่
บอกเขาอยู่ติ
บอกเขาอยู่ เขาก็ได้อยู่งวดนั้นเขาก็ได้อยู่
แต่ลูกสาวพ่อจ่ำเพิ่นแต่กี้เลขเพิ่นถูกดีนั่นพ่อจ่ำเนาะ
อืม ผู้มื้อเขายากเขาบ่ค่อยได้นั่นนะเขาบ่ค่อยได้ซื้อเดะ
ใครได้ เด็กติ
ที่ฟันเป็นตัวเลขก็มีเท่านี้แหละแม่นบ่ครับ
มันเป็นตัวเลขมีตัวนั้นล่ะที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ
ครับ
945ที่เพิ่นเป็นบอกเป็นตัวเลข
945 94 95 45แล้วก็72 92ว่ามันหลายตัวดอกเลขชุดเดียว
มัน
แต่แปล
ก็มาซับกันเนาะเพราะว่าเอาปลาเข็งนี่ที่ให้เขาน่ะ
ครับมาซับกัน ครับ
ครับ
ปลา บ่แม่นปลาแนวอื่นนี่ปลาเข็งเอาให้ผู้ชายน่ะ
ครับ
เอาให้ผู้ชายเขาว่าเฮ้ยเอาให้เท่านี้บ่เอาดิว่าซั่นต้องเอาให้4ตัว5ตัวค่อยสิเอาว่าซั่น
ครับ ต้องเอาให้หลายกว่านี้จังสิเอาติ
เออ ปลาเข็งกับแม่ใหญ่อีหลีที่
ครับ
ที่จับได้ในความฝันแม่ใหญ่ๆ
เอาพ่อจำเบิ่งดูแม่นบ่ครับเนี่ย
มันก็มีเท่านี้ล่ะแนวฝัน
ครับ
มีเท่านี้ล่ะ
ตามนี้แล้วเนาะ
ตามตัวนี้ล่ะ
อ๋อพี่น้อง
ยกให้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
ครับพ่อจำแล้วอันเอา เอาเห็นสีนะเอาพ่อจำยับไปครับ เดี๋ยวสิดึงเอาดอกบาน ถอดให้พ่อจำ เป็นบ่เส้น
เขียนอยู่ครับ945 94 95 45นะครับข้างบน
ครับ
72 92
เอาท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับเป็นงวดแรกครับ งวดแรกของปี67ที่ได้มาตามพ่อจำครับงวดแรกแหกมัน ลองไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าพ่อจำนี่ก็บ่ธรรมดาหาลางเที่ยก็ แตกบนแตกล่าง3ตัวแตก คักอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนเนาะครับ
สมัยนี้ก็นั่นอยู่แต่ว่ามันก็บ่มีผู้มาติดตามเนาะมันก็บ่ได้ออกคลิป
อันนี้ ช่วงนี้ก็เขาเรื่อยที่พ่อจำ
เข้าเรื่อยเข้าตลอดอยู่
3ตัวแตกก็มีหลายเที่ยวว่าซั่นพ่อจำเราว่าเนาะ
603เข้าทั้ง3ตัว เพราะว่า
603นี่3ตัวแตกเนาะพ่อจำเนาะ
แม่นเพราะว่าไปขอปูงวดนั้น
ครับ
ไปขอปู
อ๋อเสียดายเนาะบ่ได้มาตาม
ขอแล้วบ่ซื้อเราก็สิจมให้อยู่แล้วติ
ขอไปยังสิว่าเนาะ
สิแฮงบอกเราก็สิว่า
ครับ